ครับ มื้อนี้ก็พบกับเพจไทบ้านโนเนมคือเก่านะครับ แต่มื้อนี้เปลี่ยนจากถางป่ามาเป็นตัดยูคาครับ โอ้ ฮ้อนเอาอีหลีนี่ ฮ้อนแฮง ก็เอาไปแล้วรถหนึ่ง รอถ่าอีกรถหนึ่งจักสิได้บ่บุ มื้อนี้ได้จักเที่ยวบ่ แต่ว่าก็ตัดไว้รอขึ้นมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะครับ มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นที่มานี่ นี่นะครับ ตัดเป็นกองเป็นกอง เอารถคีบใส่เอาเนี่ย แต่รถไอ้คีบเขาก็ไปแล้ว บรรยากาศมื้อนี้ก็ โอ้ ฮ้อนเอา พู้นน่ะ ฝนมืดมาแล้ว นี่ก็ตัดแล้วมากองไว้จังซี่แหละครับ กองไว้แล้ว แล้วก็สิใส่รถคีบๆ นะครับ อันนี้จักปีนี่ ฮะ หัวหน้า จักปีนี่ จักปีเหรอ 3 บ่ 3 ปีบ่ นี่ก็สิต้นประมาณ 3 ปีนะครับ ต้นไม้ประมาณ 3 ปี 3 ปีตัด แต่ก็อยากสิลองอยู่ว่า 2 ปีนี่มันสิตัดได้ มันต้องบำรุงจั่งใด นี่ครับ อันนี้ก็บ่เซาจักเทื่อเลย มืออาชีพ หั่นอย่างเดียวเลย มื้อนี้ก็ถือว่าตัดได้หลายเติบอยู่ครับ มื้อแรกก็ประเดิมไปเลย กับอากาศอันอบอ้าว ใครว่างๆ ก็มาซอยกันตัดยูคาได้เด้อครับ <laughs> ว่างจากเวียกจากงานก็มาซอยกันตัด มาซอยกันหยังครับ โอ้ พู้นนะ อันนี้เพิ่นมาตัดเพิ่นก็น่าสิเฮ็ดเป็นเหมาล่ะครับ เพิ่นจั่งเร่งมือบัดนี้ บ่อยู่บ่เซาเลย ตัดเบิดมื้อยังค่ำเลยมื้อนี้ มื้ออื่นเช้าเห็นว่าตกลงกันว่าสิมาแต่เช้า บ่จักสิตื่นได้บ่ มื้ออื่นสิบ่เจ็บคิงบ่ ฟันไอ้กิ่งยูคาจนไอ้ปวดแขนเบิดแล้วครับ เพิ่งมาเฮ็ดเพิ่งมาหยังฟันไปนี่ โอ้ กล้ามเนื้อนี่ฉีกเลยเด้ ปวดแขนปวดเหง้าแขนแล้ว อันนี้ก็สิตัดไว้ถ่ารถนะครับ ช่วงเช้าก็ให้มันได้เช้าเที่ยวหนึ่ง บ่ายเที่ยวหนึ่งสิครับ จั่งสิคุ้มค่ากับการรับเหมานะครับ นี่แหละครับ ตัด สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ชื่นชอบในผลงานผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากเพจไทบ้านโนเนมนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ